สวัสดีท่านสุภาพบุรุษและท่านสุภาพสตรีที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับท่านสุภาพบุรุษและท่านสุภาพสตรีฮะและเราผู้ศรัทธาในศาสตร์แห่งการต่อสู้ทั่วโลกครับท่านชมคืนนี้ครับณกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นครับเรากำลังจะย้อนเวลากลับไปสู่ยุคทองครับท่านชมยุคที่มวยไทยได้ประกาศศักดาและเขย่าวงการคิกบ็อกซิ่งให้สะเทือนไปทั่วโลกครับโอ้โหนี่คือศึกแห่งตำนานครับท่านชมการเผชิญหน้าที่ถูกจารึกนี่คือศึกเต็มไปด้วยศักดิ์ศรีของสองชาติครับท่านชมการปะทะกันของอากิยะที่แท้จริงครับนักชกจากไทยฮะผู้นิยายคำว่ายอดมวยขึ้นมาใหม่ครับท่านผู้ชมเขาคือความงดงามของการออกอาวุธคือความฉลาดหลักแหลมครับและเป็นผู้ที่ทำให้ชาวญี่ปุ่นต้องหยุดหายใจครับและยอมรับในความยิ่งใหญ่ของมวยไทยครับขอพบกับนะครับสามารถพยัคฆ์อรุณคนนี้ท่านผู้ชมผู้สร้างความฮือฮาไปทั่วโลกครับโอ้โหคู่นี้ชกกันเมื่อ 26 กรกฎาคมครับ 2530 ครับณประเทศญี่ปุ่นครับท่านผู้ชมดูฮะสามารถพยัคฆ์อรุณคนนี้ครับมานี่ครับ เดินเข้าหานักชกชาวญี่ปุ่นครับเตะขวาหนึ่งทีครับอู้เตะขวาหนึ่งแข้งครับโอ้โหมาเสียงฮือฮาเสียงเตะของสามารถนี่โอ้โหสร้างความฮือฮากับแฟนมวยเป็นอย่างมากท่านผู้ชมชิโรโตะนี่เป็นมวยหมัดอยู่แล้วนะครับแหมระวังหมัดของเขาให้ดีนะท่านผู้ชม ดูครับเจ้าวันนี้จะได้ออกหรือเปล่าเจอยอดมวยอย่างอาทิยะสามารถคนนี้ท่านผู้ชมดูครับโอ้ในปี 2530 นี่มันมีเสน่ห์เป็นนักมวยโอ้โหจังหวะถีบสกัดครับมาโอ้โหสกัดกั้นของชิโรโตะนะครับจะวิ่งเข้ามาท่านผู้ชมสามารถถีบสกัดไว้ฮะ นี่จังหวะต่อยขวาโดนแข้งซ้ายของสามารถครับมา โอ้โหชิโรโตะนี่จังหวะสับศอกซ้ายครับชมอุ้ยมาเล่นของมีคมว่าครูสามารถตอนนี้ ว่ายังไงครับชิโรโตะเดินมาต่อยหมัดขวามาเตะซ้ายหนึ่งทีครับ อุ้ยเตะจิ้มซ้ายลำตัวหนึ่งทีครับ เป็นเกียรติอย่างมากครับที่นำคลิปเก่าๆแบบนี้มาเล่าใหม่อีกครั้งครับท่านผู้ชมโอ้โหนี่ฮะ วิ่งเข้ามาเตะครับมาแกถีบออกครับ วางแข้งขวาหนึ่งทีครับชิโรโตะ ครูสามารถนี้เดินเข้าหานะท่านผู้ชม ดูครับอาทิยะ IQ มวยของแกนี่ไม่ธรรมดานะสมองมวยโอ้โห เดี๋ยวมาดูครับว่าจะใช้แบบไหนท่านผู้ชม นี่โอ้โหจังหวะต่อยขวาตรงนี้โอ้โหโอ้โหลงไปกิ้งครับชิโรโตะฮะโอ้โห ไม่จังหวะโดนหลอกต่อยเหล่านี้ท่านผู้ชมมาโอ้โห โดนไปหนึ่งนะครับชิโรโตะโอ้โหจังหวะนี้ ไม่ทันตั้งตัวจริงครับโดนขวาตรงของครูสามารถเข้าไปนะครับ ลุกขึ้นมาอีกครั้งครับมาเดินเข้าหา ครูสามารถว่ายังไงครับเตะขวาหนึ่งทีครับ มา ดูครับ ความอายะใช้หูทวาเตะสูงเข้ามาล่วงไปเองครับดอกนี้ไม่โดนอาวุธครับครูสามารถ โอ้ยกขาลอยครับขาสูงยกล่วงไปเองนะฮะ อย่างเงี้ย จังหวะทีครับ ชิโรโตะก็พยายามหาทางเข้าเยอะจังหวะต่อยขวาเอาระวังครับมาครูสามารถกดบวกมาเลยนะฮะโอ้โหชิโรโตะฮะใจเย็นฮะมันจะวิ่งเข้าไปดื้อๆไม่ได้ครับต้องมีอาวุธนำเข้าไปครับ มา สาดแข้งซ้ายมาไม่ถึงครับตอนนี้ชิโรโตะจังหวะต่อยขวาก็ไม่ถึงครับครูสามารถดึงหลบได้นะฮะ ถีบไม้ไม่ถีบครับดอกนี้ เตะขวาหนึ่งทีครับจังเตะจะเตะขวาหนึ่งแข้งครับมาเตะสูงครับดอกนี้โอ้โหครูสามารถดึงหลบได้ครับ มาเจ้าพ่อคุณสายตาดีเหลือเกินครับนี่ฮะ โอ้โห ชิโรโตะว่ายังไงครับเตะแข้งขวาเอาดอกนี้ครูสามารถเจ็บหรือเปล่าครับมามีเริ่มมี โอ้ยแก ใช้กลอุบายหลอกชิโรโตะเลยป่ะทุกกระโดดมาสับขวาตรงนี้โอ้โหชิโรโตะ ชิโรโตะไม่สนครับตอนนี้วิ่งเข้าหากระโดดเข้าหาอย่างเดียวครับมาระวังนะครูสามารถกลอุบายเยอะนะครับ ไม่ได้ใช้แต่กำลังครับใช้สมองต่อยนะครับตอนนี้ครูสามารถฮะ ดูครับ จังหวะ เดินบี้ครับครูสามารถว่ายังไงครับมาไม่ได้ออกครับดอกนี้ ทีบอกครับชิโรโตะจังหวะต่อยขวาตรงอีกหนึ่งทีครับแม่ขวาลำตัวนะฮะเตียต่อยขวาฮุกไปโอ้โหสวยฮะมาระวังนะชิโรโตะ เดินเข้าหาหมดยกที่หนึ่งครับท่านผู้ชมโอ้โหโดนไปหนึ่งนะพักต้นยกที่หนึ่งเท่านั้นครับโอ้โหชิโรโตะฮะ นี่ครับโดนหมัดขวางครูสามารถนะฮะ ล่วงลงไปกิ้งครับเดี๋ยวยกแรกเท่านั้นครับมาต่อเกมกันยกที่2ต่อท่านผู้ชมคู่นี้ชกกัน5ยกนะฮะที่ประเทศญี่ปุ่นครับท่านผู้ชมในปี2530ครับไม่ทราบว่าท่านผู้ชมท่านใดอยู่ในเหตุการณ์นี้บ้างหรือเปล่าครับหรือว่านั่งดูทีวีโทรทัศน์อยู่ที่บ้านบอกคอมเมนต์ความรู้สึกมากันหน่อยนะว่ามันเป็นยังไงครับท่านผู้ชมนี่ฮะ เป็นเกียรติอย่างยิ่งครับที่นำคลิปเก่าๆแบบนี้มาเล่าใหม่อีกครั้งฮะท่านผู้ชม ดูครับชิโรโตะว่าแบบไหนฮะว่าแบบไหนผมก็ว่าแบบนั้นครับครูสามารถเอียบโอ้โหมาดิกระโดดครับท่านผู้ชมเตะขวาขึ้นบนฮะเตะขวาคืนครับหลุดฮะเตะขวาเอามาสิครับชิโรโตะก็ไม่ลดความพยายามฮะ ดูครับจะเดินบทเจาะกำแพงเข้าไปยังไงครับดูครับท่านผู้ชม มันลุ้นด้วยการเตะโอ้ยต่อยขวาตรงนี้ไม่ถึงครับมาท่านผู้ชม เดินครับครูสามารถ อุจังหวะกระแทกซ้ายเข้ามาครับของชิโรโตะฮะ มา ทีบอกครับครูสามารถ นี่จุจังหวะสับศอกซ้ายสับศอกขวาอุ้ยระวังนะนั้นโอ้โห นี่เตะซ้ายหนึ่งทีครับอู้ทีมาท่านผู้ชมชิโรโตะพยายามคืนได้แข้งมาครับ มา ไม่กลัวนะฮะโอ้โหยิ่งเจ็บยิ่งมันฮะชิโรโตะชอบโอ้โหจังหวะดีดโอ้โหเอาปลายแข้งดีดหน้าครับนี่ครับโอ้โหท่านผู้ชมสองทีเตะซ้ายหนึ่งแข้งครับโอ้โหครูสามารถเตะซ้ายหนึ่งแข้งครับอุ้ยชิโรโตะพยายามคืนด้วยหมัดมาหนึ่งชุดก็ไม่ถึงหน้าของครูสามารถนะครูสามารถโยกหลบได้ครับตอนนี้ท่านผู้ชม สายตาดีเหลือเกินครับ มาถีบจับได้เอาว่ายังไงไม่ว่าครับดอกนี้ ยกเท้าให้คืนครับสับศอกขวาครับโอ้ยมาสับศอกสั้นดอกนี้ระวังฮะชิโรโตะดีดหน้าอีกแล้วโอ้โหเอาตีนดีดหน้านะครับเตะซ้ายหนึ่งที มาครูสามารถฮะเริ่มจะเชิดฉายศิลปะแม่ไม้มวยไทยเตียบโอ้โหแกต่อยจุกจิกเยอะนะครับมา เตียบดีดหน้าอีกแล้วครับครูท่านผู้ชมโอชิโรโตะจะดีดบ้างครับโอ้โหยกขายังไงครับจังหวะต่อยมาหนึ่งชุดครับชิโรโตะ มาครูสามารถว่ายังไงครับ โยกหัวโยกหัวโอ้ โอ้โหนี่วางแข้งซ้ายโอ้โหนี่ฮะท่านผู้ชมไม่แกหมุนมาเตะซ้ายเฉยแล้วครับท่านผู้ชมนี่ครับโอ้โหเตะซ้ายไป2แข้งครับมาอย่างเดินเข้ามานะฮะของมิซูมิชิโรโตะครับท่านผู้ชมแต่เรียกกันสั้นว่าชิโรโตะนะฮะจังหวะถีบหน้าของคุณสามารถอีกแล้วครับท่านผู้ชมโอ้โหนี่ฮะหน้าเนินนี่บี้มาโอ้ยวางแข้งซ้ายตรงนี้สวยครับ ชิโรโตะพยายามวิ่งเข้ามาหานะครับ ดูฮะนี่จังหวะโอ้โหต่อยขวาของครูสามารถดักไปเลยนะครับบวกด้วยหมัดขวาของแกท่านผู้ชม มาโอ้โดนศอกไปเยอะนะครับชิโรโตะยกนี้นี่ครับโอ้โหศอกซ้ายดันเข้ามาครับศอกซ้ายดันเข้ามาอีกแล้วครับท่านผู้ชมโอ้โห มาเดี๋ยวได้มีน้ำหมากกระจายแน่จังหวะ คืนในหมัดมาครับมิซูมิชิโรโตะฮะเดินเข้ามาโอ้ต่อยขวามาหนึ่งชุดครับท่านผู้ชมว่าแบบไหนครูสามารถยืนโยกหัวให้ครับมา โอ้โหนี่ต่อยขวาหนึ่งทีครับมาเริ่มจะเซครับเอานี่คือหลอกคนอุบายครับโอ้โหจังหวะจิ้มขวาตรงเรานี้ครับโอ้โหจะเป็นไงท่านผู้ชมภาพนี้มันคือภาพที่ผมตามหามาเยอะนะครับว่ามันคือช็อตไหนครับนี่ช็อตแบบนี้ท่านผู้ชมโอ้โหกลลวงอุบายครับใช้สมองต่อยนะครับตอนนี้ครูสามารถพยัคฆ์อรุณท่านผู้ชม ทำให้คู่ต่อสู้นี่หลงกลเข้ามาแบบนี้ครับต่อยขวาตรงโอ้โหดูฮะ โอ้ยความอัจฉริยะมวยไทยของแกท่านผู้ชมดูครับครูสามารถพยัคฆ์อรุณครับชื่อนี้ท่านผู้ชม โอ้โห มิซูมิชิโรโตะครับหลงกลครับเดินเข้ามาครับคิดว่าครูสามารถมีอาการครับที่ไหนได้ครับเป็นกลอุบายครับท่านผู้ชมโอ้โหเป็นไงฮะมาลุกขึ้นมาใหม่อีกครั้งครับสับศอกซ้ายฮะโอ้โห มาของนิคมทางนั้นครับดีครับโอ้โห มาหมดจกพอดีครับท่านผู้ชมโอ้โห โอ้โหท่านผู้ชมอย่างที่บอกฮะครูสามารถพยัคฆ์อรุณครับใช้สมองชกนะครับช่วงนี้ มือไม่ใช่ใช้แต่กำลังนะฮะ โอ้โห มิซูมิชิโรโตะครับลงกลครับเดินเข้ามาฮะโอ้โหโดนขวาตรงครูสามารถทิ่มตรงๆไปได้อีกหนึ่งนับครับโอ้โหนี่ฮะท่านผู้ชมมา โอ้โห สุดยอดจริงๆครับภาพนี้ต่อยกับสามารถพยัคฆ์อรุณนี่อาวุธนี้ก็หนักปวดหัวอยู่แล้วครับมาเจอกลอุบายหลอกเข้าไปโอ้โหมิซูมิชิโรโตะครับหนักหัวไปอีกเดิมมาต่อเกมยกที่3ท่านผู้ชมมาฮะคุณนี้ชกกัน5ยกนะฮะมิซูมิว่าแบบไหนฮะ เดินเข้ามาครับจังหวะทีของครูสามารถครับท่านผู้ชม โดนไปรับ2นับนะฮะชิโรโตะคนนี้โอ้โหท่านผู้ชม เตะซ้ายหนึ่งแข้งครับครูสามารถ ดูครับ ชิโรโตะได้กันมาแบบไหนฮะอู้กระโดดเข้าไปจิ้มซ้ายไม่ถึงครับตอนนี้ต้องมีอาวุธนำนะนี่ครับครูสามารถบอกมาเข้ามาโดนศอกผมครับโอ้โหเตะไปหนึ่งทีครับครูสามารถ โอ้ในกติกาให้ใช้ศอกได้นะชมโอ้โหนาเนินนี่ยับแน่นอนครับ ชิโรโตะนะฮะท่านผู้ชมนี่วางแข้งขวาโอ้โหเน้นๆนะท่านผู้ชมมา บรรจงแต่งมาเติมอู้สับศอกคืนมาครับมาชิโรโตะ พยายามครูสามารถพยายามอู้ต่อยขวาเอามีสันดุ้งครับดอกนี้เตะขวาตามไปหนึ่งทีโอ้โห นี่ครับยิ่งโดนนี่เตะขวาเนี่ยขึ้นการคอดอกนี้ไม่ถึงครับทำแล้วเตะไม้ไม่เตะครับวัดอู้สับศอกขวาโอ้ท่านผู้ชมเล่นขวานะของมิโคมะโอ้โหมิซูมิก็พยายามคืนด้วยศอกเหมือนกันนะฮะ มานาเนอนี่แหกหมดนะครับของมิซูมิชิโรโตะฮะท่านผู้ชมยับไปหมดแล้วตอนนี้โดนศอกของครูสามารถฮะมาสับศอกซ้ายอีกแล้วท่านผู้ชมโอ้โหชี้ไปจะเตะซ้ายยิงกลางคออีกหนึ่งทีเอาสับศอกขวาเอาอย่าไปก้มหัวครับมิซูมิมาเอียโอ้โหพยายามจะต่อยคืนเหมือนกันครับไม่ถึงครับตอนนี้โอ้ครูสามารถเก็บอาวุธได้ฮะโอ้ยโดนศอกของครูสามารถครับท่านผู้ชม ดูครับเดี๋ยวมาดูนะครับหน้ายับแบบไหนฮะยับหมดเลยนะท่านผู้ชม มาจิ้มซ้ายมาต่อยจังหวะบวกขวามันไม่ถึงครับตอนนี้ มิซูมิไม่ลดความพยายามครับพยายามเดินเข้าหากดดันครูสามารถบ้างครับท่านผู้ชม มาฮะ ไม่ต้องกลัวต่อยขวาหนึ่งทีครับครูสามารถ เดินเข้าหาเดินเข้ามาแต่งไหมไม่แต่งครับตอนนี้ไม่เอาฮะมา ถอยถอยฮะถอย ไม่รู้จะมารูปแบบไหนครูสามารถโอ้โหมิซูมิต้องให้ทันเกมนะฮะทีบอกครับมาโอ้อย่าไปหลงกลนะครับ เนี่ยโอ้โหสับศอกซ้ายหนึ่งทีครับสับศอกซ้ายหนึ่งทีครับโอ้โหมาสิครับมิซูมิฮะไม่กลัวด้วยครับวิ่งเข้ามาต่อยฮะมาขอให้ได้ต่อยนะครับมาให้ได้ต่อยนะฮะครูสามารถอย่าหนีเยอะมาให้ต่อยนะครับให้ได้ต่อยนะมาผลักออกครับโอ้โหนี่ครับมา เดินเข้ามาครับแย็บแย็บต่อยขวาตรงหนึ่งทีครับท่านผู้ชม ครูสามารถพยายาม จะใช้หัวหลบนะฮะแล้วคืนพยายามจะทิ้งขวาคืนออกมา นี่โยนเข้าซ้ายฮะ เอาโดนหรือเปล่าท่านผู้ชมไม่รู้ว่าโดนจริงหรือโดนปลอมตอนนี้ครับมิซูมิตามย้ำฮะท่านผู้ชมตบฮะตบซ้ายตบขวาท่านผู้ชมตบฮะตบฮะตบอัดเข้าไปต่อยเข้าไปโอ้โหโดนฮะมาโอ้โหนี่ยืนบวกมาสับศอกขวาขึ้นออกมาครูสามารถ ว่ากันไหมสับศอกฮะก็ยังไม่สับครับท่านผู้ชมนี่จิ้มลำตัวเอามา โอ้โหนี่แกหลอกแกฟื้นง่ายเหลือเกินหรือแกไม่ได้มีอาการครับท่านผู้ชม เป็นไงกลอุบายของแกโอ้โหจิ้มซ้ายตรงมีอาการจริงๆครับตอนนี้โอ้โหของครูสามารถครับจิ้มซ้ายไปให้มิซูมินะฮะท่านผู้ชม มาเนี่ยตบขวาหนึ่งทีครับเตะซ้ายตามหนึ่งแข้งครับท่านผู้ชมโอ้โห มาตบโอ้โหมาหมัดหนึ่งชุดครับมิซูมิหมัดอยู่ไหนครับอย่าทิ้งฮะหมดหรือยังครับมิซูมิชิโรโตะนะท่านผู้ชม โอ้โหหมดยกที่สามโอ้โหเนี่ยอย่างที่บอกฮะนาเนอร์นี่แกบูบี้ยับไปหมดแล้วโดนสองครูสามารถนะฮะโอ้โห นี่ครับตาเตอ จมูกฟันยงฟันยาว แม่ให้ใช้ศอกได้เลยท่านผู้ชมมาสวยหรูแบบนี้ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวมาดูในยกที่4ฮะว่ามิซูมิชิโรโตะจะแก้เกมมารูปแบบไหนท่านผู้ชมโอ้ถ้ามายืนแบบนี้ดูโดนครูสามารถนี่เก็บได้ตลอดนะฮะทั้งศอกทั้งแข้งครับมา มิซูมิชิโรโตะเอาใจช่วยฮะท่านผู้ชม นี่ครับชกในประเทศเขานะฮะแต่ครูสามารถนี่โอโชว์ลีลาได้ไม่ธรรมดาครับในไฟท์แห่งวันนี้ครับท่านผู้ชมดูครับโอ้โหเป็นภาพที่มันทึ่งจริงๆครับคนทั่วโลกที่ได้เห็นแบบนี้ การใช้อาวุธแม่ไม้มวยไทยท่านผู้ชม ดูครับมิซูมิพยายามเดินบี้มานะครับครูสามารถเตะซ้ายหนึ่งแข้งครับสกัดไว้เตะซ้ายสองแข้งครับโอ้โหมาไม่อู้เตะซ้ายหวดไปฮะท่านผู้ชมมิซูมิไม่ลดความพยายามฮะพยายามเดินเข้าหาหน้าของครูสามารถให้ได้เตะซ้ายอีกแล้วครับโอ้โหแต่ต้องฝ่าดงแข้งไปหน่อยนะฮะมิซูมิฮะต้องมีอาวุธนำเข้าไปครับ ดูฮะ โอ้โหสับศอกขวาโอ้โห อันนี้กะกันให้ล่วงกันเลยหรือยังไงครับแม่คุณ โอ้แกทิ้งทั้งไหลนะครูสามารถจิ้มซ้ายหนึ่งทีครับ มาโอ้โหจังหวะสับศอกนี้มันน่ากลัวเหลือเกินครับโอ้โหนี่ครับแกไม่ต่อยแกก็เดินหนีครับแบบนี้ ให้มิซูมิเดินเข้าหาให้หลงกลครับมาให้หาจังหวะแข้งแบบนี้ท่านผู้ชมดูฮะ อัจฉริยะไหมมวยไทยครับต่อยซ้ายหนึ่งทีต่อยซ้ายตบขวา มามิซูมิไม่ลดความพยายามเดินมาจิ้มฮะ ต่อยครับไล่แบบไหน จับได้อู้จังหวะต่อยครับมาท่านผู้ชมกองเชียร์ก็เอาใจช่วยมิซูมินะฮะท่านผู้ชมให้เดินครับตบขวาหนึ่งทีครับมาจังหวะนี้เดินเข้ามาท่านผู้ชมมิซูมิพยายามจะใช้หมัดจิ้มซ้ายลำตัวดอกนี้ไม่ถึงครับผู้สามารถเตะซ้ายคืนออกมาครับ มาติวจังหวะสับศอกขวาท่านผู้ชมระวังนะมิซูมิ ดูฮะ เดินไม่เอาใครเลยครับผู้สามารถต่อยแบบนี้ดูครับเดินหนีฮะระวังนะคุณมิซูมิอย่าพยายามวิ่งมานะครับ ไม่งั้นจะหงายท้องครับ นี่ครับแยบแยบฮะท่านผู้ชมแม่มิซูมิพยายามเดินหาเป้าอยู่ตอนนี้ เป้าเคลื่อนที่ได้นะครับแม่คุณสามารถ จังหวะเตะครับโอ้โหโหมาเสียบไม้ไม่เสียบครับกรรมการแย่ครับแบบนี้ มา โอ้โหมิซูมิชิโรโตะฮะ โดนไปหลายขนาดนะท่านผู้ชม แต่ยังยืนต่อก่อนครับผู้สามารถยกที่4แล้วครับยกนี้เตะซ้ายหนึ่งทีเตะซ้ายโอ้โหเต็มร่องแข้งครับท่านผู้ชมครับ เตะซ้ายแล้วไม่บังครับคุณมิซูมิโอ้คิดผิดนะฮะไม่ยกขาบังอย่าไปรับครับโอ้โหแกไม่สนครับตอนนี้ คิดอยู่ในใจคิดอยู่อย่างเดียวครับคือหมัดผมต้องได้ใช้ครับนี่ฮะโอ้โหย้ำเข้ามาไม่สนครับผู้สามารถบอกชี้มาหยุดไม่ให้หยุดครับผมไม่หยุดครับ ดูครับ แตกมานะมิซูมิ นี่ครับต่อยว่าไงนี่สวนเข่าไปหนึ่งทีครับโอ้โหเจ้าตัวผวาสะดุ้งไปหนึ่งเยือกครับมาโดนเข่าของคุณสามารถกระทุ้งไปฮะ จับได้ฮะคุณสามารถไม่ตีครับมาพักออกฮะมิซูมิไม่ลดความพยายามโอ้โหจิ้มขวาหนึ่งทีครับเอาท่านผู้ชมโอ้โหต่อยแบบไหนก็โดนครับคุณสามารถ ดูฮะมิซูมิชิโรโตะครับเดินเข้าหาอีกแล้วครับเตะขวาเตะครับจิ้มขวาลำตัวเตะครับ มา คู่สามารถสับศอกซ้ายครับโอ้โหอย่างเงี้ยศอกระยะประชิดนักแทงศอกซ้ายหนึ่งครั้งครับ มิซูมิพยายามเดินเข้ามาต่อยไหมไม่ได้ต่อยนะท่านผู้ชมเตะขวาหนึ่งทีครับ ตอนเขาหามุมครับนี่ครับจับได้เอา มาทำอะไรไม่ถนัดเหลือเกินครับภูสามารถโอ้โหแก สายตาดีด้วยนะครับมิซูมิหาเป้าไม่เจอครับหมดยกที่4ท่านผู้ชมโอ้โหนี่ฮะยืนต่อกรครับภูสามารถจะครบ5ยกนะมิซูมิชิโรโตะฮะท่านผู้ชม
皆様この後いよいよラストラウンドに入ります。
โอ้ ยไม่ธรรมดาครับเจ้าตัวนี่แย่นะ
どうぞ両選手に激励の拍手をお送りいただきたいと思います。
ทั้งศอกทั้งแข้งทั้งเข่าครับรับเข้าไปเต็มไปมาโอ้โห
この後ラストラウンドに入ります。
มา ดูครับ โอ้โหความ เหนือชั้นของครูสามารถนี่ทำให้ต่างชาตินี่ฮือฮามากครับในยุคในสมัยนั้นนะท่านผู้ชม2530นะฮะ โอ้โหในทีวี บ้านเรายังไม่มีจอสีนะท่านผู้ชมครับมาเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับที่ได้นำคลิปเก่าๆแบบนี้มาเล่าใหม่ให้ท่านผู้ชมได้รับฟังกันอีกสักครั้งนะท่านผู้ชมครับเพื่อนึกหวนย้อนวันเวลาในอดีตกลับไปอีกหนึ่งครั้งท่านผู้ชมโอ้โหว่ากันแบบนั้นมาต่อยกที่5ท่านผู้ชมยกสุดท้ายฮะมาครับมิซูมิชิโรโตะครับต้องมีหมัดปาฏิหาริย์เท่านั้นครับมาเพื่อหยุดในไฟนี้ได้ครับท่านผู้ชมดูครับ มา โอ้โหคุณสามารถนี้ไม่ให้เขาใกล้ครับตอนนี้ครับท่านผู้ชมรักตัวห่วงตัวแล้วฮะ มิซุมิชิโรโตะพยายามเดินเข้ามาโดนแข้งซ้ายครับสกัดออกไปหนึ่งทีครับ ทีปอครับโอ้โห เข้าหาตัวยากครับตอนนี้จิ้มซ้ายลำตัวไปหนึ่งทีครับครูสามารถ มิซุมิพยายามเดินเข้ามาอยู่นะฮะ แต่แกไม่มีอาวุธนำครับโอ้โหใครเห็นก็รู้ครับว่าจะพยายามจะต่อยหน้าครูสามารถแบบนี้มาเป็นชุดครับมาโอ้โหครูสามารถก็เห็นหมดแล้วครับเห็นอาวุธก็เก็บนะตอนนี้ ดึงครับดึง โอ้กรรมการแยกไหมแยกครับโอ้โหนักมวยทำอะไรกันไม่ได้แล้วฮะ ดึงมากลางเวทีครับ บ้านาเนอร์นี่ยับหมดแล้วครับของมิซุมิชิโรโตะชมนักชกจากประเทศญี่ปุ่นฮะ โอ้โหดูครับ แกไม่ละความพยายามนะฮะ ยอมหัวจิตหัวใจแกเลยเหมือนกันครับท่านชม ดูครับเดินมาสับแข้งขวาต่อยขวาขึ้นครับครูสามารถนี่ไม่ทำนะครับป้องกันอย่างเดียวครับยกนี้ ดูครับนี่โอ้ยวางแข้งซ้ายโอ้โหบอกไหนบอกว่าไม่ทำครับไต่ซ้ายสองแข้งครับท่านผู้ชมโอ้โหมานี่วางแข้งซ้ายหนึ่งทีโอ้ยไต่มีอาการครับดูฮะโอ้โหแกไม่อยากจะทำนะฮะครูสามารถ ดูครับถ้าแกทำนี่โอ้โหล้มลงไปแล้วครับมาพยายามเคาะให้กำลังใจเพื่อนฮะ มิซุมิชิโรโตะครับพยายามต่อยออกมาโอ้โหเสียบเข่าซ้ายแล้วบอกไม่ทำครับท่านผู้ชม กูยัดเข้าซ้ายเต็มๆนะฮะโน้มมาโอ้โหเฉียวขึ้นหน้าเลยครับดอกนี้ นี่เอาสับศอกซ้ายแล้วโอ้โห มาฝันศอกยกที่5ครับครูสามารถ มิซุมิว่าไงยังไงครับเดินเข้าหาอีกแล้วครับท่านผู้ชมจิ้มขวาเคาะลำตัวครับโอ้โห มา โอ้โห โดนทั้งแข้งทั้งเข่าทั้งศอกนะของมิซุมิชิโรโตะครับนักชกจากประเทศญี่ปุ่นครับหน้าเนอร์นี่บูบีไปหมดครับตอนนี้ยับหมดแล้วครับท่านผู้ชมน้ำมากระจายครับ มาเตะซ้ายครับครูสามารถไม่ก็มีไม่อยากจะทำครับแต่มิซุมิ เดินเข้ามาหาเองครับโอ้โห ดูครับ พยายามจะกอดไว้ให้ทวงหน่วงเวลาให้หมดยกไปนะฮะ มา ดูครับ พยายามลัดฮะดอกนี้แย่ครับกรรมการโอ้โหจังหวะนี้โอ้โหพันกันยุงล่างครับท่านผู้ชมครูสามารถนี่แค่ใช้อาวุธแกเลยก็ปวดหัวนะครับแต่ ไฟนี้ครับแกใช้สมองชกด้วยครับท่านผู้ชมโอ้โหมิซุมิถึงกับล่วงลงไปกองอยู่ข้างล่างท่านผู้ชม มาช่วงปลายยกที่5ท่านผู้ชมครับ ปาฏิหาริย์มีไหมครับมิซุมิชิโรโตะฮะพกมาหรือเปล่าครับดวลนี้ มีหรือเปล่าจังหวะต่อยขวามาไม่ถึงครับครูสามารถ ดึงหลบครับตอนนี้ครับไม่ให้เขาใกล้ฮะ ดูครับความเหนือชั้นของแกท่านผู้ชมนี่จะเตะซ้ายคือหนึ่งแข้งครับมา โอ้โหยกเป็นโดนนะครับไม่ว่าอาวุธอะไรครับออกไปโดนอย่างเดียวครับ จับได้ฮะ ไม่เสียครับตอนนี้ ปลดยกที่5ท่านผู้ ชมโอ้โห
Despite the crowd, that left didn't do too much damage.
นี่ฮะ มาจบลง
It was more a slap, not a scoring punch.
ไปแล้วครับท่านผู้ชมครับสำหรับ5 ยกเต็มๆครับแห่งการต่อสู้ที่ไม่มีใครยอมใครนะครับณกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นครับท่านผู้ชมเราก็ได้เห็น การปะทะ กันที่ไม่ใช่แค่การแข่งขันครับแต่คือ
That seemed like more of
การแสดงออกถึง
a push value than hit value, that punch from Samarat.
ความสุดยอดแห่งศิลปะการต่อสู้ครับของสองชาติครับท่าน ผู้ชมนี่ฮะ โอ้โหมิซุมิชิโรโตะโดนไปเยอะนะครับหน้าเนอนี่แหกหมดครับท่านผู้ชมนี่คือ
Yeah, that punch from Payakaroon wouldn't have
ไฟที่เป็นตำนานอย่าง แท้จริงครับเป็นไฟ
done too much damage, but it would have scored nonetheless.
ที่เต็มไปด้วยความดุเดือดครับท่านผู้ชมไฟที่แสดงให้เห็นว่ามวยไทยนั้นคมคายและรุนแรงเพียงใดครับและแสดงให้เห็นว่าจิตใจ
Fenech is the aggressor at the moment.
ของนักสู้ชาว
Payakaroon doing his best to stay
ญี่ปุ่นนั้นแข็งแกร่งเพียงใดครับ
out of the road.
ไฟนี้แหละครับคือคำตอบที่ทำให้มวยไทยฮือฮาและยอมรับไปทั่วโลก ในยุคในสมัยนั้นครับท่าน
We've been told he's a graceful mover.
ผู้ชมครับ ขอบคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่สละเวลาอันมีค่าเข้ามาร่วมชมร่วมเชียร์และร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างตำนานในครั้งนี้ครับท่านผู้ชมครับอย่าลืมกดติดตามช่องของเรา
Well, he's almost stumbled there. Yeah. Relentless in the attack in this opening round.
ไว้นะครับเพื่อให้เราได้มีโอกาสนำเสนอการต่อสู้ ตำนานที่น่าทึ่งเช่นนี้ให้ทุกท่านได้ชมอีกครั้งครับท่านผู้ชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะสวัสดีครับ
Another smile on the face of Payakaroon. Fenech.